ชลอในชุดซาฟารีสีน้ำเงินสวมหมวกสไตล์นักสืบ hunting cap สีเดียวกับชุด ยืนกอดอกขมวดคิ้วสายตากวาดมองสภาพโดยรอบที่เกิดเหตุพร้อมอัดบุหรี่เข้าปอดอย่างคนใช้ความคิดเป็นระยะ ขณะที่สมองก็จินตนาการไปตามรายงานโดยสรุปของผู้กองเบี้ยว ร้อยตำรวจเอกพิภพเบี้ยวไข่มุก มือปืนมามอไซค์มึงเชื่อกู มันไม่ไปไหนไกลหรอกมันต้องมีที่พักที่ซุกรถอยู่แต่แถวนี้ ยิ่งมีรถยนต์คุ้มกันด้วยคงไว้ใช้รับพวกมันขึ้นรถหลบหนี ดีไม่ดีอาจจะมีการสับเปลี่ยนรถอีกคันสองคันเพื่อสะดวกต่อการหลบหนี เจ้าของอาณาจักรคุ้มพลอพูดกับมันสมองของทีมอย่างมั่นใจก่อนกล่าวต่อ เบี้ยวมึงรับหน้าที่ประสานงานตำรวจท้องที่ในเรื่องของการสอบสวน ว่าเขาทำอะไรตรงไหนไปแล้วบ้าง จะได้ไม่ซ้ำซ้อน ดูเรื่องการสอบปากคำนักร้องที่นั่งอยู่กับคนตายด้วยว่าแน่นหนาอะไรไหม มีพิรุธหรือไม่จะเป็นนางนกต่อหรือเปล่าขาดตกบกพร่องตรงไหนเราจะได้ไปซักต่อ รวมทั้งข้อมูลเรื่องปลอกกระสุนเรื่องลายนิ้วมือแฝงบนแก้วเบียร์คนร้ายที่ตำรวจท้องที่เขาเก็บไว้ รวมทั้งบรรดาริ้วล้อไอเสียปุยด้วยวันนั้นใครยังไงยืนยังไงเอาให้ละเอียด ครับนาย ผู้กองเบี้ยวเสนาธิการประจำทีมนักสืบจากส่วนกลางกล่าวตอบ พร้อมก้มหัวรับคำสั่ง แต่จังหวะถอยกลับเหมือนนึกขึ้นได้ หยิบภาพสเก็ตจากแฟ้มเอกสารที่ถืออยู่ในมือส่งให้ชลอ โทษทีครับนาย นี่ภาพสเก็ตที่ตำรวจท้องที่สเก็ตจากปากคำพยานที่เห็นหน้าคนร้ายเขาว่าคล้ายเพชรโสธรครับ ชลอรับภาพสเก็ตมือสังหารเสี่ยปุ้ยที่ถูกระบุว่า หน้าตาคล้ายเพชรโสธรมาดูอย่างพินิจ ภาพสเก็ตเอาแน่ไม่ได้ ว่าแต่ใครบอกมึงว่าเหมือนไอ้เพชรโสธรวะ รองผู้บังคับการกองปราบปรามซักเสียงเข้มขึ้นมานิดแต่ยังได้ยินกันอยู่แค่เขากับผู้กองเบี้ยว พวกเพื่อนๆผมตำรวจท้องที่ชุดสืบสวนเมืองเชียงใหม่มันบอกมาครับ ผู้กองหนุ่มตอบขณะที่ชลอแวบนึกถึงชื่อของเพชรโสธร มันเป็นมือปืนรับจ้างซุ้มท่าตำหนักจังหวัดนครปฐม ตามแฟ้มประวัติมันมีชื่อจริงนายโสธรสุวรรณศรี คดีอุกฉกรรจ์ล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว ร่วมกับนายโพเจริญสุขมือปืนรับจ้างชาวจังหวัดเดียวกันควบปิกอัพและยิงเจ้าพ่อหนังบริษัทไฟสตาร์เกียรติเอี่ยมพึ่งอัมพรเสียชีวิต ขณะขับรถเบนซ์สปอร์ตสองประตูบนถนนพัฒนาการ ระหว่างทางกลับบ้านในคืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ลิ้นชักสมองนายตำรวจมือปราบถูกเปิดออกฟื้นความทรงจำ ไอ้โพคู่หวยเพชรโสธรเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในตำบลห้วยพระอำเภอดอนตูม ใช้ปืนออโตเมติกขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรเป็นเขี้ยวเล็บคู่ใจ มีชื่อเสียงโด่งดังจากกิตติศัพท์ยิงปืนแม่นราวกับจับวาง บุคลิกส่วนตัวเป็นคนใจเย็นไม่โผงผาง มีความนุ่มนวลอ่อนน้อมรสนิยมสูง แต่งตัวดีใส่นาฬิกาโอเมก้าเรือนทอง ดื่มเหล้านอกสูบบุหรี่วินสตัน มองเผินๆแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนักฆ่ารับจ้าง ที่กล้าแม้กระทั่งยิงตำรวจจังหวัดระยองตายห่างจากโรงพักไม่เท่าไหร่ ส่วนไอ้เพชรที่หน้าตาคล้ายบุคคลในภาพสเก็ตมือยิงเสี่ยปุ้ยอายุประมาณ สามสิบสี่ ปีถึง สามสิบห้า ปี แก่กว่าไอ้โพ ห้าถึงหก ปี ถึงแม้จะเป็นคนจังหวัดนครปฐมเหมือนกัน แต่ช่วงหนึ่งมันไปใช้ชีวิตที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เข้าสังกัดซุ้มมือปืนกำนันดังเจ้าพ่อภาคตะวันออก ก่อนกลับมาเปิดร้านปะยางที่บ้านเกิดอำเภอนครชัยศรี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังก่อคดีฆ่าเจ้าพ่อหนัง ทั้งคู่หลบหนีการตามล่าของตำรวจสืบสวนเหนือ และชุดเฉพาะกิจที่พันตำรวจโทณรงค์มหานนท์รองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปรามตั้งชุดไล่ล่า กระทั่งอีกสองเดือนต่อมา ไอ้เพชรโสธรและไอ้โพเจริญสุขตกเป็นข่าวดังในหน้าหนังสือพิมพ์อีกครั้ง เมื่อพันตำรวจโทมือปราบรองผู้กำกับการตำรวจภูธรคนหนึ่ง นำกำลังไปล้อมจับไอ้เพชรไอ้โพสองมือปืนรับจ้างที่บ้านไม้สองชั้น บ้านเช่าแห่งหนึ่งกลางเมืองพิษณุโลก แต่เกิดการยิงปะทะกันดุเดือดรองผู้กำกับการคนนี้พลาดท่า ถูกไอ้โพยิงอกเกือบทะลุบาดเจ็บสาหัส แต่จังหวะที่ถูกยิงพันตำรวจโทมือปราบลั่นกระสุน สิบเอ็ด มิลลิเมตรสวนกลับไปสองนัด ก่อนลูกน้องจะเข้ามาหิ้วปีกออกมาตั้งหลัก ส่วนไอ้โพมือสังหารเจ้าพ่อไฟสตาร์คาดว่าน่าจะถูกยิงเจ็บซ้ำยังถูกยิงแก๊สน้ำตากดดัน มันตัดสินใจเผาบ้านฆ่าตัวตายหนีความผิดแต่ก็ทำให้บ้านใกล้เรือนเคียงวอดวายไปถึง สามถึงสี่ หลัง ภายหลังรองผู้กำกับการคนนี้มาให้สัมภาษณ์ถึงนาทีเดือดขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลว่า ถูกมือปืนนครปฐมที่แอบอยู่ข้างเตียง ยิงใส่ขณะเข้าไปตลบมุ้งจับกลุ่ม แต่รอดตายปาฏิหาริย์เพราะพุทธคุณพระเครื่องสมเด็จเกศชัยโย กระสุนพุ่งถูกตลับพระทำให้วิถีกระสุนเปลี่ยนทิศ ไม่ถูกอวัยวะภายในที่สำคัญ สำหรับไอ้เพชรโสธรมันหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิด และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนชื่อมันจะมาปรากฏอีกครั้ง ในคดีสังหารเสี่ยปุ้ยเสียร้อยล้านเมืองเชียงใหม่ในขณะนี้ มีหลายคนเล่าให้ชลอฟัง เบื้องหลังการล้อมจับไอ้โพมือสังหารเจ้าพ่อไฟสตาร์เกิดจากนายตำรวจคนนี้ทำปืนลั่นใส่ตัวเอง เหตุเพราะตกใจเข้าไปเจอไอ้โพที่หลบซ่อนอยู่แบบกระทันหัน จนผงะเสียหลักหงายหลัง ทำให้เพื่อนตำรวจและลูกน้องพุ่มกับที่ไปร่วมล้อมจับเข้าใจว่าถูกคนร้ายยิงสวน เลยเผาบ้านสางแค้น แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์บางฉบับยังลงข่าวทำนองสงสัยในประเด็นที่ว่า แต่ตำรวจท้องที่เมืองพิษณุโลกก็ออกมาแก้ข่าว อ้างว่าไอ้โพอาจจะถูกรองพุ่มกับมือปราบคนดังยิงเจ็บกลายเป็นเสือลำบาก หนีไปไหนไม่ได้เพราะถูกล้อม เลยตัดสินใจจุดไฟเผาที่นอนหมอนมุ้งจนไฟไหม้หมดทางบ้าน ขณะที่ตำรวจไม่กล้าผลีผลามเข้าไปดับไฟเพราะเกรงจะถูกยิงสวน อีกทั้งตั้งใจจะจับเป็นคนร้ายเพื่อสาวหาตัวเพื่อนร่วมแก๊งและขบวนการฆ่าเสี่ยไฟสตาร์ราชาภาพยนตร์ ชลอไม่มีความเห็นเรื่องนี้เขาบอกกับคนที่มาเล่าให้ฟังสั้นๆว่า กูไม่รู้กูไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ หมดจากความว่าคิดถึงไอ้เพชรโสธร หัวหน้าทีมสืบสวนตามคำสั่งรองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายปราบปราม หันไปกวักมือเรียกผู้กองครกร้อยตำรวจเอกเจตนากรณพีตพัฒน์ที่แยกไปหาข่าวกับพ่อเลี้ยงอู๊ดเพื่อนชาวจังหวัดเชียงใหม่ สมัยที่ยังเรียนชั้นมัธยมอยู่ในกรุงเทพมาด้วยกัน เป็นไงมึงได้เรื่องราวอะไรไหมไอ้เลี้ยงพ่ออู๊ดเพื่อนมึง ก็ได้บ้างครับมันบอกให้ลองไปเช็คข่าวกับคนชื่อจ๋องเด็กเพชรบุรี ที่คุมบ่อนถั่วอยู่สารภีครับ ชายหนุ่มรูปร่างใหญ่หนวดเคราเฟิ้มอยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนขาดขาดดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นตำรวจยศร้อยเอก ตอบเบาๆเหมือนกระซิบ ชลอหูผึ่งหลังได้ยินชื่อจ๋องมือปืนเพชรบุรีอีกครั้งแต่ก็สะกดอารมณ์ไม่ให้แสดงหรือพูดอะไรออกไป ขณะที่ผู้กองครกให้ความเห็นส่วนตัวประกอบต่อไปอีกว่า แต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อมันอะไรเท่าไหร่นะนายพอรู้นิสัยมันอยู่ ทำไมวะ ชลอถาม มันนิสัยลูกคนรวยน่ะนาย พ่อมันทำธุรกิจไม้รายใหญ่รู้จักสนิทสนมกับนายตำรวจนายทหารใหญ่โต รัฐมนตรีในบ้านเมืองหลายคน เลยค่อนข้างกลางเอาแต่ใจตามภาษาอีกทั้งประวัติมันก็ใช่ย่อยแสดงบารมีขับบ้านขับเมืองเชียงใหม่ อบายมุขมีอะไรมันก็ทำหมดอย่าว่าแต่ไนท์คลับของมันที่เปิดอยู่เจ็ดยอดและเป็นคู่แข่งกับไนท์คลับของเสี่ยปุย มันยังทำบ่อนแข่งกันอีกด้วย ผู้กองนักสืบมือปราบอดีตนักรักบี้ทีมชาติและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ข้อมูลรายละเอียด แล้วมันบอกอะไรประวัติไอ้จ่องบ้างไหม รองผู้บังคับการกองปราบหัวหน้าชุดถาม ก็บอกมาเยอะเหมือนกันครับไอ้จ่องมันเป็นเด็กเพชรบุรี ข่าวว่าตาบอดไปข้างหนึ่งเพราะถูกยิงสมัยตอนมันรุ่นๆใจมันถึงหลังหายเจ็บมันออกจากเพชรบุรีตะเวนไปทั่ว ยิ่งภาคตะวันออกเมืองชลจันทบุรีรู้จักคนเยอะครับ หน้าฉากตอนนี้มันวิ่งแผ่นเสียงให้ไพรวัลย์ลูกเพชรนักร้องลูกทุ่งตามสถานีวิทยุต่างๆในเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง แต่เบื้องหลังคุมบ่อนถั่วให้เพื่อนมันคนนครปฐมอยู่ที่อำเภอสารภี นักสืบนอกเครื่องแบบตำรวจกองปราบยืนรายงานไกลๆที่น่าสงสัยผมให้ลูกน้องพวกนักเล่นนักเที่ยวหาข่าว หลังเกิดเหตุไอ้จ๋องมันหายตัวไปจากเชียงใหม่แล้วครับ นายตำรวจนักรักบี้รุ่นน้องรายงานถึงประเด็นสำคัญ ขณะที่นายตำรวจรุ่นพี่พยักหน้ารับพร้อมคิดไปไกลไปเร็วตามสไตล์ ตามหลักพฤติกรรมมือปืนรับจ้างส่วนใหญ่จะคลุกอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่ง โดยเฉพาะนักร้องจากโซนจังหวัดเพชรบุรีราชบุรีประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดทางภาคตะวันตกอย่างสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ที่มีนักการเมืองระดับชาติคุ้มกลาหัวอยู่ข้างหลัง สำหรับไพวันลูกเพชรชลอรู้จักมาบ้างเพราะคุ้นเคยอยู่กับนักร้องลูกทุ่งหลายวง ไพรวันลูกเพชรชื่อท้ายก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นคนเพชรบุรี ชื่อเดิมสมนึกนินเขียวเป็นคนอำเภอบ้านแหลม อดีตเคยอยู่กับวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญ ราชาเพลงลูกทุ่งที่ถูกยิงเสียชีวิตอย่างปริศนา เมื่อกลางเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด ตอนนี้มีเพลงดังหลายเพลงอย่างไอ้หนุ่มตังเกที่ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำพระราชทาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และก่อนหน้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ยังได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากเพลงเบ้าหลอมดวงใจด้วย เพลงเบ้าหลอมดวงใจชลอได้ยินตามงานเลี้ยงในโอกาสต่างๆเสมอ อย่างล่าสุดเพลงหนาวใจชายแดนของไพวันลูกเพชรกำลังมาแรง ลูกน้องชลอที่เคยเป็นตำรวจป่าตะเวนชายแดน นอนกลางดินกินกลางทราย รวมทั้งเขาที่เคยเป็นหัวหน้าตำรวจจังหวัดตากจังหวัดชายแดนเคยนอนกลางดินกินกลางทรายไม่แพ้กัน ก็คุ้นหูเพลงนี้ เพราะฉะนั้นคนวิ่งแผ่นเพลงใหญ่จ๋องตาเดียวก็ไม่น่าจะธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากตรงไหนที่เขาจะตามตัวนักบู๊คนดังเพชรบุรี ที่มาทำมาหากินถึงถิ่นเชียงใหม่เมืองเหนือ ชลอเดินพลางคิดพลางก่อนไปหยุดอยู่ที่โต๊ะของมือปืนชุดซาฟารี ที่กล้าหาญชันชัยบุกเดี่ยวเข้ามายิงเสียนักธุรกิจร้อยล้านเมืองเชียงใหม่ตายคาถิ่น แล้วหันกลับมามองที่โต๊ะของเสี่ยปุ้ยที่เสียทีถูกฆ่าในถ้ำของตัวเอง พร้อมซักถามผู้กองเบี้ยวที่เดินตามมา แล้วประเด็นการสังหารได้ถามเมียเสี่ยปุ้ยบ้างไหม คือทางคุณวาสนาเมียคนตายเขาบอกว่า ขอดูแลงานศพเสี่ยปุ้ยก่อน แล้วก็ประสานงานมาทางโรงแรม ให้อำนวยความสะดวกกับทางเราครับ แต่เบื้องต้นเขายืนยันว่าไม่ได้มาจากเรื่องในครอบครัวแน่ ถึงรู้ว่าเสี่ยปุ้ยชอบไปหาความสุขเล็กๆน้อยๆกับสาวๆนักร้องนอกบ้าน ร้อยตำรวจเอกพิภพบอกกับรองผู้การหัวหน้าชุดสืบสวนก่อนกล่าวต่อ นอกจากเรื่องธุรกิจในเมืองเชียงใหม่ทั้งเรื่องบ่อนการพนันธุรกิจกลางคืน ทางพนักงานสอบสวนท้องที่เขายังตั้งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ เสี่ยปุ้ยคนตายเพิ่งไปเซ้งกิจการโรงแรมแห่งหนึ่งที่โคราช และปรับปรุงใหม่ใหญ่โตเหมือนที่เชียงใหม่ อาจจะมีคู่แข่งเสียผลประโยชน์ไม่พอใจ เลยจ้างมือปืนมายิงก็ได้ ทำโน่นทำนี่เยอะจริงไอ้ปุ้ย คงไม่ใช่ไปทำบ่อนเหมือนที่นี่อีกนะ ชลอพูดเบาๆคนเดียวเพราะใจเขาตอนนี้มุ่งไปที่การสืบสวนหาตัวมือปืนที่เชื่อว่า มาจากเมืองเพชรบุรีและนครปฐมเป็นหลัก โดยเฉพาะบุคคลที่ชื่อจ๋องตาเดียว จากโต๊ะที่เกิดเหตุชลอให้ผู้กองเบี้ยวพาไปดูจุดที่มือปืนซาฟารี วิ่งออกจากห้องอาหารไปที่หน้าโรงแรม ก่อนกระโดดขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนี โดยมีรถเก๋งสีแดงที่เชื่อว่าเป็นรถคุ้มกันวิ่งตามออกมาอย่างรวดเร็ว รองผู้การกองปราบอัดควันบุหรี่ตองห้าเข้าปอดอีกครั้ง ก่อนปักก้นบุหรี่ลงที่เคียบุหรี่สแตนเลส แล้วเรียกสองนายตำรวจคู่ใจมาสั่งการ ไอ้เบี้ยวมึงกับลูกน้องรอกูอยู่ที่เชียงใหม่พยายามรวบรวมรายละเอียดตามที่กูสั่งให้มากที่สุด ส่วนไอ้ครกมึงรีบกลับไปนอนไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนพรุ่งนี้มึงกลับกรุงเทพกับกู จากนั้นชลอเดินกลับไปที่รถเบนซ์ของเขา โดยมีจ่าตันจ่ายะเดินตามไปอย่างรวดเร็ว เปิดประตูก้าวขึ้นรถได้นายตำรวจหนุ่มคู่ปรับมาเฟียใบขาน หยิบสมุดบันทึกเบอร์โทรศัพท์ออกจากกระเป๋าเอกสาร เปิดหาเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการอย่างรวดเร็ว ก่อนยกหูโทรศัพท์โทรหาใครคนหนึ่งทันที ถึงแม้จะเป็นกลางดึกแต่เสียงสัญญาณโทรศัพท์ดังแค่ไม่กี่ครั้งก็มีเสียงตอบรับจากปลายสาย โทรศัพท์ท่านสสปิยะครับจะให้แจ้งท่านว่าใครจะเรียนสายครับ ชลอฟังก็รู้เจ้าของเครื่องไม่สะดวกรับโทรศัพท์แต่เขารู้ได้ว่าสถานภาพและบทบาททางสังคม เขามีแต้มต่อมากกว่าสสเมืองเพชรคนนี้มากเขากรอกเสียงเข้มกลับไป มึงไปบอกเจ้านายมึงกูชลอรองผู้การกองปราบมีเรื่องจะคุยด้วย ครับท่าน ชลอขยับตัวให้อยู่ในท่านั่งให้สบายขึ้น หลังจากรถเบนซ์ของเขาวิ่งออกจากโรงแรมเมืองใหม่ของเสี่ยปุ้ยผู้วายชน มุ่งหน้าโรงแรมพรพิงที่พักชั่วคราวที่นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของภาคเหนือเปิดรับรองให้เขาและลูกน้องพำนับระหว่างเข้ามาคลี่คลายคดีนี้ ไม่นานสสเมืองเพชรที่มีอายุอานามมากกว่าเขา สี่ถึงห้า ปีก็รับสายด้วยน้ำเสียงกระเซ้าแสดงถึงความสนิทสนม ว่าไงครับท่านรองผู้การมือปราบมีอะไรให้รับใช้หรือครับโทรมาซะดึกซะดื่น มึงอยู่บ่อนนวลภาสิตอนนี้กำลังจั่วอยู่สิ นายตำรวจมือปราบเอนตัวพิงเบาะหลังรถเบนซ์แยบคู่สนทนาด้วยคำพูดที่บ่งบอกถึงความสนิทสนมเช่นกัน บ่อนนวลภาที่ชะลอดักทาง นักเที่ยวนักเล่นเมืองกรุงและจอมยุทธทั้งหลาย รวมไปถึงทหารตำรวจต่างก็รู้ว่า เจ้าของชื่อบ่อนที่ว่าเป็นสาวสวยฐานะอยู่ในระดับเจ้าแม่เพราะข่าวว่าเป็นอนุของสสเมืองเพชรคนนี้ แถมยังเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆอยู่หลายวัน เพราะไปมีชื่อเกี่ยวพันกับการเสียชีวิตของสสกำธรราชโรจน์ที่ถูกลวงจากบ่อนพัฒนาการไปฆ่าชิงทรัพย์เมื่อปีที่แล้ว แม้สมกับชื่อนักสืบจริงนะเพื่อน อยู่นะใช่แต่ไม่ได้จัวเพราะเดี๋ยวสักพักจะออกไปทำธุระกับเพื่อน มีรายว่ามา พี่ชายคนโตตระกูลดังนักการเมืองเมืองเพชรบุรีลูกชายพ่อผาดหัวเราะ พร้อมวกเข้ามาประเด็นที่เพื่อนนายตำรวจกองปราบผู้กว้างขวางโทรมา มึงเอาไอ้จ่องตาเดียวมาให้กูหน่อย ชลอตอบแบบห้วนๆไม่ทันให้ฝ่ายตั้งตัว มึงจะเอาตัวมันไปทำไมอย่าไปฆ่ามันนะกูขอ มันเป็นคนพวกมากใจถึงพึ่งได้เหมือนมึงแหละเพียงแต่เส้นทางเดินมันเป็นแบบนี้ คราวนี้คู่สนทนาชลอตอบด้วยน้ำเสียงร้อนรนแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่อยู่ในขั้นสนิทสนมกันมากพอดู ไอ้ห่าร้อนตัวเลยนะมึง ถามจริงมึงรับงานไปยิงไอ้เสียปุ้ยที่เชียงใหม่หรือใช้จ่องมันไปทำงานนี้หรือเปล่า ชลอบับกลับไปอีกที โธ่กูจะไปทำมันทำไมคนละเส้นทางกันแล้วถ้ากูจะทำใครกูก็ต้องถามมึงก่อนว่าจะทำได้ไหม นี่มึงคงไปสงสัยไอ้จ่องมันสิเพราะตอนนี้มันวิ่งแผ่นเสียงให้ไพรวันอยู่ที่เชียงใหม่ อดีตพนักงานธนาคารออมสินที่ตอนนี้มาเป็นผู้แทนคนเมืองเพชรครวญตามสาย เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าถึงแม้จะมีสถานภาพเป็นนักการเมืองอยู่ก็จริงแต่ธุรกิจหลายอย่างของเขาก็มีสีเทา บรรดาตำรวจก็รู้แต่ทำเป็นมองไม่เห็นเพราะมีหลายอย่างเอื้อกันอยู่ แต่กับชลอเขาไม่อยากปลดเพราะรู้กิตติศัพท์ในฐานะที่ท่องยุทธจักรนักบูด้วยกันดีมีอะไรก็บอกกันตรงๆซะจะดีกว่า บอกให้นายหลอกูน่ะชอบนิสัยใจคอยจองมัน รักมันเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนน้องคนหนึ่ง ก่อนนี้มันก็ถูกเขากล่าวหาว่าไปยิงเสรีจิรพันธ์สสนครปฐม มันเลยหนีไปอีสานข้ามไปอยู่เมืองลาวแล้วก็กลับมาค้าฐานอยู่ที่ภูพาน ทีนี้พ่อมันทำงานกรมชล มาขอให้กูช่วยคนท่ายางเหมือนกันกูเลยไปรับมันมามอบตัวกับอธิบดีมนชัยจากนั้นมันก็ตะรอนไปตามนิสัยหนุ่มไปอยู่มาหลายที่รู้จักคนเยอะ แต่เวลากูจะไปหาเสียงเลือกตั้งมันก็จะกลับมาอยู่กับกูทีสสหนุ่มวัยเฉียดห้าสิบสาธยายประวัติคร่าวๆเป้าหมายที่นายตำรวจกองปราบต้องการเจอตัว เอางี้ตอนนี้มันไม่อยู่ที่เชียงใหม่มึงไปตามตัวมาให้กูคุยหน่อยเผื่อมันจะรู้อะไรบ้างกูเชื่อมันต้องรู้เรื่องไม่มากก็น้อย เอามาให้กูวันสองวันนี้เจอกันที่กรุงเทพแล้วจะติดต่ออีกที หัวหน้าชุดคลี่คลายคดีเสี่ยปุ้ยสั่งเพื่อนสสด้วยแต้มต่อที่เหนือกว่า เออ กูติดต่อมันได้แล้วจะติดต่อมึงอย่างเร็วน่าจะเย็นๆวันพรุ่งนี้แหละ นักการเมืองสังกัดพรรคสยามประชาธิปไตยรับคำ แล้วมึงรู้ข่าวไอ้เพชรโสธรไหมมันอยู่ที่ไหน ชลอถามอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยถึงมือปืนซุ้มท่าตำหนักที่หลบหนีคดียิงเกียรติเอี่ยมพึ่งพรเจ้าพ่อหนังไฟสตาร์ และพยานสเก็ตภาพมือปืนชุดซาฟารีที่ลงมือยิงเสี่ยปุยข่าวว่าหน้าตาเหมือนกับมือปืนรายนี้ เห็นกูเป็นซุ้มมือปืนหรือไงวะไอ้โสพลพุ่มกับนครปฐมก็ถามเหมือนมึง ไอ้เพชรมันไม่ได้อยู่กับกูแต่เดี๋ยวกูจะเช็คให้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูไม่ทันนัด นักการเมืองคนเพชรรำพันก่อนตัดบท เออขอบใจมาก ชลอกล่าวขอบคุณคู่สนทนา ก่อนวางหูโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยมีรอยยิ้มเล็กน้อยด้วยความพอใจ ขณะที่รถเบนซ์สีดำพาหนะของเขาที่จ่าตันจ่ายะ สองตำรวจคู่ใจขับรถเข้ามาถึงโรงแรมพรพิง โรงแรมใหญ่กลางเมืองที่สร้างรองรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ชลอเดินลงจากรถ ลมเย็นยามดึกที่โชยมาจากแม่น้ำปิงที่อยู่อีกฟากหนึ่งทำให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้นมา ถึงแม้จะตรากตรำทำงานมาทั้งวัน และถึงจะมาถึงเชียงใหม่ได้เพียงแค่คืนเดียวก็ต้องวกกลับเข้ากรุงเทพ ด้วยภารกิจพิสูจน์ทราบเกี่ยวกับงานสืบสวนคดีนี้ที่มาเร็วกว่าที่คิด นายตำรวจหนุ่มยืนอยู่ข้างรถเอี้ยวตัวบิดร่างสองสามครั้งเสียงกระดูกกระเดี่ยวดังลั่นกรอบๆจ่าอ้อยลูกน้องตำรวจใกล้ตัวที่นั่งรถมากับผู้กองครกเดินตามหลังมาสะกิดถามเหมือนรู้ใจ เอาหมอมานวดหน่อยไหมครับนาย เออไม่เลว รองผู้การกองปราบปรามตอบโดยไม่ลังเลจากนั้นเดินเข้าไปที่ล็อบบี้ของโรงแรม ไปนั่งอยู่ที่โซฟารับแขกที่โรงแรมตั้งไว้บริเวณหน้าเคาน์เตอร์ ปล่อยให้ผู้กองครกจ่าตันจ่ายะ ไปติดต่อขอรับกุญแจห้องพักจากพนักงานหน้าฟรอนต์ ขณะนั่งรอชลอเหลือบเห็นไอ้เนสายโจรที่เขาเลี้ยงไว้ ตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้กำกับการหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี เดินเข้ามากับพวกมันสองถึงสามคน ทันทีที่เห็นเจ้านายมัน ไอ้เนแยกกับพวกเดินปรีเข้ามายกมือไหว้ชลอและนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ หัวหน้าชุดคลี่คลายคดีฆ่าเสี่ยปุยโน้มตัวกระซิบคุยอะไรกับไอ้เนไม่กี่ประโยคควักเงินมาให้มันไปใช้จ่ายจำนวนหนึ่ง มึงไปบอกไอ้ตันที่เคาน์เตอร์กูให้เอากุญแจห้องพักพาพวกมึงไปนอนก่อนคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยไปทำงานตามที่กูสั่งได้เรื่องยังไงโทรหากู สายโจรตัวเอของชลอยกมือไหว้ปลกปลกก่อนเดินยิ้มตัวปลีไปเอากุญแจห้องพักทันที จากนั้นไม่นานผู้กองครกจ่าตันและจ่ายะ เดินถือกุญแจห้องพักที่เปิดไว้เข้ามาหา กุญแจห้องนายได้แล้วครับเดี๋ยวผมส่งนายขึ้นห้องพักผ่อนก่อน นายตำรวจร่างใหญ่อดีตนักกีฬารักบี้ทีมชาติรุ่นน้องผายมือเชิญรุ่นพี่นักกีฬาประเภทเดียวกันพร้อมเดินนำหน้าขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องพักส่วนจ่าตันจ่ายะเดินถือกระเป๋าสัมภาระของชลอเดินตามมาติดๆไอ้โก้ล่ะอยู่ไหนหายไปเลย ชลอถามถึงร้อยตำรวจโทสมภพพงพฤกษ์รองสารวัตรสืบสวนเหนือเจ้าของตำแหน่งเซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมฟุตบอลสโมสรตำรวจที่ติดสอยห้อยตามมาด้วย มันคงไปเที่ยวตามประสาเด็กหนุ่มครับนายเพื่อนรุ่นมันที่จบมาอยู่เชียงใหม่ก็เยอะเห็นมันบอกว่ามันนัดเพื่อนตะลุยราตรีเชียงใหม่คืนนี้ อดีตนักรักบี้รุ่นน้องทีมชาติที่ตอนนี้มาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาชลอกล่าวตอบ ไอ้นี่มันชอบเที่ยวด้วยทำงานด้วยกูว่าตอนนี้มันคงเที่ยวคาเฟ่จีบนักร้องอยู่ที่ไหนสักแห่งพวกนักร้องพวกหมอนวดนี่แหละแหล่งข่าวชั้นดี ชลอพูดขึ้นมาลอยๆเพราะจากประสบการณ์งานสืบสวนของชลอการเข้าตีสนิทพูดคุยกับนักร้องและหมอนวด หรือแม้แต่หญิงขายบริการร้อยคนก็ร้อยเรื่อง หลายครั้งคดียากๆความสำเร็จก็มาจากพวกเธอเหล่านี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มึงก็ไปพักผ่อนด้วยพรุ่งนี้เช้าเจอกันสักเก้าโมงเช้าล้อหมุน ลูกชายพันโทแช่มที่ตอนนี้ชีวิตราชการก้าวไกลเกินกว่าผู้เป็นพ่อบอกกับลูกน้องก่อนปิดประตูสาวเท้าเข้าไปในห้องพักอันหรูหรา จัดเป็นห้องสูทมีห้องรับแขกอยู่อีกห้อง ส่วนห้องนอนมีเตียงนอนขนาดคิงไซส์ปูผ้าขาวสะอาดอยู่กลางห้อง มีเฟอร์นิเจอร์ประเภทโต๊ะตู้เสื้อผ้าตู้หัวเตียงจัดไว้อย่างลงตัว ชายหนุ่มดูสภาพโดยรอบอย่างพอใจก่อนถอดสร้อยคอพระเครื่องนาฬิกาและปืนคู่ใจโค้สิบเอ็ดมิลลิเมตรกระบอกดำมาเมื่อมวางไว้อยู่บนโต๊ะหัวเตียง หลังอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ชายหนุ่มนักบู๊วัยสี่สิบสี่ปี นอนแผ่ราอยู่บนเตียงนอนนุ่มใหญ่ เกือบจะเคลิ้มเคลิ้มหลับเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นชลอตาสว่างโดยอัตโนมัติแวบมองไปที่ปืนที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียงที่ขึ้นลำไว้เรียบร้อยเพียงแค่เขาใช้นิ้วโป้งกดเซฟลงมัจจุราชสีดำกระบอกนี้ก็พร้อมทำงานอีกครั้ง ประสาทการระมัดระวังตัวผ่อนคลายเมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงเคาะบอกชื่อแซ่ตามมา เขาส่งเสียงบอกเบาๆเป็นสัญญาณว่ารับรู้ ก่อนลุกเดินไปดูช่องแมวที่ประตู เห็นสาวผิวขาวอายุอานามประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีแต่งกายด้วยเสื้อคลุมยาวสีเขียวแบบที่เห็นตามแบบหมอนวดแผนโบราณทั่วไป หน้าตาถึงไม่สะสวยแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านตามแบบชาวเหนือ ถัดไปก็เห็นจ่าอ้อยยืนอยู่ข้างหลัง นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงวัยไล่เลี่ยกันอีกคนแต่งกายด้วยเสื้อคลุมลักษณะเดียวกันยืนอยู่ข้างๆมึงยังไม่นอนอีกหรอวะไอ้อ๋อย ชลอมองหน้าถามขณะที่ลูกน้องตำรวจกล่าวตอบ เอาหมอนวดมาส่งนายก่อนครับเดี๋ยวผมว่าจะนวดเหมือนกันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด ชลอในชุดเสื้อยืดกางเกงแพรกล่าวขอบใจ เปิดทางให้หมอนวดสาวเดินนำเข้าไปก่อนที่เขาจะปิดประตูล็อกห้องตรวจดูความเรียบร้อยอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นหมอนวดสาวแสดงอาการหวาดกลัวเล็กน้อย เมื่อเหลือบไปเห็นปืนกระบอกโตของเขาที่วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง มานวดเลยดีกว่า ชลอพูดเหมือนสั่งพร้อมล้มตัวลงนอนขณะที่หมอนวดสาวผิวขาวหยวกเดินเข้าไปที่ห้องน้ำ หยิบผ้าเช็ดตัวออกมาวางไว้กึ่งกลางตัวของชายหนุ่ม จากนั้นถอยไปอยู่ที่ปลายเท้าของผู้ที่จะถูกนวดพร้อมพนมยกมือไหว้ นายตำรวจนักบู๊เข้าใจว่าหล่อนคงยกมือไหว้ครูบาอาจารย์ที่สอนวิชานี้ไว้ให้ใช้ทำมาหากิน เพราะหลายคนที่นิยมการนวดแผนไทยหรือการนวดแผนโบราณต่างก็รับรู้ว่า เป็นศาสตร์บำบัดและรักษาโรคแขนงหนึ่งของการแพทย์ไทย เน้นในลักษณะกดคลึงบีบดัดดึงและการอบประคบ ส่วนใหญ่หมอนวดทั้งชายและหญิงจะไปร่ำเรียนกันที่วัดโพกรุงเทพ